ไส้กรอกย่าง
อันนี้ป่าที่สองของเรานะคะ ก็นั่งพัก นั่งจิบกาแฟกาแฟดื่ม น้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ลุยเข้าป่าที่สองต่อเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูสภาพป่าที่สอง สภาพป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ก็จะมีต้นสนแล้วก็ผสมกับต้นอื่นๆด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีอ่าบลูแบร์นะทุกคน คือดกมากอะบลูแบร์ปีนี้จริงๆ ดกจริงๆค่ะ ป่าบ้านเขาไม่ค่อยรกนะคะ ไปหาเห็ดกันค่ะ อันนี้จุดแรกของเรานะคะ จุดแรกของป่าที่สองของเรา อุ๊ย อันนี้เป็นป่าที่ช่อไม่เคยเข้าเลยจริงๆนะคะ ช่อก็จะเดินใกล้ๆกับ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ถนนราง รางรถนะคะ ไม่กล้าไปไกล <laughs> กลัว เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจำเส้นทางเลยจริงๆค่ะ เด็ดเนาะ <laughs> ดึง ดึงมาแล้วก็หักค่ะ ก็โอเคนะ เฮ้ย อืม สวยๆทั้งนั้นเลย ว้าย เจอมดค่ะทุกคน เจอพี่มด อุ้ยคลานหน่อย ดึงออกมาแล้วก็จะแบบว่า ดึงง่ายมากป่านี้ เฮ้ย เออ นี่นะคะ ก็เอาให้หมดได้ อันนี้ไม่ตกตะแกรงแน่นอนจ้ะ ขายาวๆ อวบๆ ใหญ่ๆ นี่เลย พี่เหมียวตอนนี้แยกทางกับช่อไปอีกทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่อไม่กล้าเดินไปไกลหรอกทุกคน ช่อกลัว <laughs> ช่อกลัวหลง อ้าว โอ้ยเริ่มคลานละ <laughs> ไม่อยากขยับกล้อง ไม่เคยค่ะ เนี่ยเป็นครั้งแรกเลย ตรงนี้เหรอคะ อันนี้จริงๆต้องขอบคุณพี่เหมียวนะคะ เพราะว่าแกมีรถแล้วแกก็ พาช่อเลาะป่าทุกที่เลยนะคะ เอ้ยนี่เห็นไหม จริงๆอ่ะเรา ถ้าเกิดว่าเจออย่างที่ช่อบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วอย่าเพิ่งขยับไปไหนค่ะ โอ้ย อยู่ใต้ดินนะคะ ไม่ใช่ใต้ดินหรอกใต้หญ้าทุกคน อุ๊ย ใช้สายตาค่ะ มือก็เก็บนะคะ แต่สายตาก็ล็อกเล็กไปอีก เดี๋ยวช่อจะให้ดูนะคะทุกคน อืม ดูสิ อยู่ใต้ใบ ต้องเขี่ยใบออก มือก็เก็บ สายตาก็สอดส่อง เก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปเก็บตรงอื่น ตรงที่เราสอดส่องต่อ <laughs> ดูนู่น ช่อนั่งเก็บตรงนี้นะคะ แต่ช่อเห็นเห็ดอยู่นู่นค่ะทุกคนดู เหลืองๆนู่นนะคะ โอ้ยตาย นู่นน่ะเหลืองๆทุกคน พาไปเก็บกันเร็ว นี่นะคะ ที่ซูมให้ดูเมื่อกี้ น้องก็จะอยู่แบบอย่างนี้เลยอ่ะ ก็เหมือนเดิม <laughs> เก็บแล้วสายตาก็สอดส่องไปอีก เฮ้ย ป่าสองคือหมานมากอะทุกคน อยู่แบบกลุ่ม อยู่แบบเป็นช่อๆเลยอะ อยู่นี่ค่ะ เจอค่ะ เยอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปแต่งขากันนะคะทุกคน มาตรงนี้เยอะค่ะ มาเก็บ มาเก็บ โอ้ย นี่นะคะ คือมันเยอะมาก จริงเหรอคะ ไอ้หมดหมด ไอ้หมดหมด เยอะมาก นี่นะคะ เดี๋ยวแบกแบกไปเก็บ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาพี่มาแล้วอาจจะไม่ทันคนที่เขาเก็บขายของพี่ ตรงที่เขาเล่นน้ำเราก็ยังไม่ได้ไปนะพี่ตรงนั้นก็เยอะอยู่นะ เป็นซอกแบบนี้เลย อืม ตรงนั้นมีเหรอคะ หนูเดินผ่านมาไม่เจอนะเมื่อกี้นะ ไม่รอดตะแกรงน้ำก็เอา นู่นนะคะ นู่นนะ นู่นอีกค่ะ เต็มไปหมดเลย โอ้หนูก็วนอยู่ตรงนี้สี่รอบสามรอบพี่เอ้ย นั่งจนมดกัดแล้วเนี่ย
มดไม่เป็นไรอะเป็นไอตัวนั้นก็แล้วกัน
<laughs> เมื่อกี้ก็ได้ตรงบนต้นไม้ตรงนั้นนะคะ
ตรงที่สวยๆเหมาะกับคนสวยๆ
เอ๊ะอย่างนี้เลยนะ
เราก็เห็นแค่ตรงนั้นเราก็ไม่ลงเก็บเนาะ
<laughs>
เราก็เก็บไปสิ อาหารมาตรงนี้เก็บตรงนี้ดีกว่า โอ้ถ้ามันเปียกๆนะถ้าฝนมันชุ่มมันคงจะใหญ่มากเลย
พี่ดูสิ น้องอะ เต็มเลยค่ะ
อืมเนี่ยเหมือนตรงนู้นที่พี่เก็บเมื่อกี้เนี่ย
อีกสามวันน่าจะขึ้นนะน่าจะได้นะ
ถ้าฝนลงนะถ้าฝนไม่ลงก็แห้ง แห้งเหมือนตรงที่เราจะเอาไปเอาไปอาบน้ำละมึง เนี่ย ดอกเล็กๆใต้นี้เต็มเลย ใต้ขามันก็มีดอกเล็กๆที่เราเก็บเนี่ย
พอมาอีกวันหนึ่งคือจำไม่ได้แล้ว
อ๋อพี่จำได้ป่าตรงเนี้ย พี่เคยมาเดินกับยาแม่ มากันสองคนตายายนี่แหละ ไม่เจออะไรเลย
ปีนี้น่าจะมีทุกที่นะหนูว่า
ปีนี้คงจะเห็นเยอะกว่าช่อมันถึงได้เราถึงได้เจอตรงนี้
เก็บแบบน้ำหมากกระจายอ่ะ
มันเคี้ยวหมากแล้วต้องแม่แม่เตือนมาเก็บที่น้ำหมากกระจาย
หนูว่าเขาน่าจะมีเขาน่าจะแอบอ่ะพี่ ตาเราก็ไม่ดีด้วยนะ ตาเรา เข้าไปได้ยังไงเนี่ย มุดไปได้ไหม อยู่ใต้ต้นสนเลย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นึกว่าจะเข้ามาไม่ได้ ตั้งกล้องไม่ได้อีก เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะจ๊ะ อืม คือน้องเจ็บมาก <laughs> อุ้ยขาสวยมาก ขาสวย อืม ได้ยินเสียงคนเดินนะคะ บางทีเขาก็พาหมามาออกกำลังกายนะทุกคน ตรงนี้ก็มีใกล้ๆกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ทะเลสาบนะคะ เขาก็จะพาลูกหลานมา ว่ายน้ำช่วงหน้าร้อนอะเนาะ